เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุสรณ์ธรรมใจ กรรมการวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ว่าจะยังไม่ยืนยันนะครับว่าคราวนี้จะจริงหรือไม่ แต่ว่าเราจะมาประเมินกันก่อนนะครับว่าการขึ้นภาษี แวต เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะนำเงินมาใช้จ่ายนะเพื่อจะทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะนำเงินมาใช้จ่ายเพื่อสวัสดิภาพคนชราในอนาคตนี่นะครับ เป็นสิ่งที่ทำแล้วเหมาะสมไหมคุ้มค่าไหม ไปติดตามเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุสรณ์ธรรมใจกันครับ สวัสดีครับ ดอกเตอร์อนุสรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ
ก่อนไปเรื่องของภาษี แวต มาดูเรื่องของรัฐบาลใหม่ก่อนนะครับ ว่าจะช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนครับ
ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าก็สามารถเดินหน้าขับเคลื่อนได้เต็มที่อะฮะ
ครับ
เพราะว่านักลงทุนผู้คนก็รอการจัดตั้งรัฐบาลอยู่
ครับ
แล้วภาพในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นภาพของความปรองดองสมานฉันท์
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าขั้วความขัดแย้งซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สี่เก้า เนี่ยแต่จริงๆก่อน
อืม
สิบเก้า กันยา สี่เก้า ด้วยซ้ำไปนะฮะ
อ่า
มันดูเบาลงเยอะนะฮะแล้วก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด ก็คลี่คลายลงค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าจะไม่จบสิ้นลงนะฮะแล้วก็ความขัดแย้งถ้าจะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นความขัดแย้งในระบบซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ก็หมายความว่าเสถียรภาพของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันจะมั่นคงขึ้นเยอะนะฮะ
ทำไมมันมันเกิดขึ้นเร็วฮะอาจารย์ความปรองดองโดยที่หลายคนเนี่ยนึกไม่ถึงว่าจะพลิกมาเร็วขนาดนี้
เอ่อเป็นเพราะว่าฝ่ายขั้วของอนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมเนี่ยเขาแพ้ไงฮะ
อ๋อ
เขาแพ้เขาก็ต้องต้องเหมือนกับว่าเขาก็ต้องหาทางประนีประนอมด้วยและอีกประการหนึ่งก็ในขั้วประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีความเข้มข้นต่างกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีความเข้มข้นสูง
ครับ
ทางฝ่ายขั้วจารีตอนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมเนี่ยเขาก็กลัวก้าวไกล
อืม
ดังนั้นเขาก็ต้องมาประนีประนอมกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
มันก็เลยทำให้ความขัดแย้งที่ผ่านมาในช่วงเกือบยี่สิบปีเนี่ยมันเบาลงเยอะ
ครับ
แล้วแม้ว่า พรรคก้าวไกลจะถูกผลักเป็นฝ่ายค้านเนี่ย แต่ผมมองว่าโดยคุณภาพของนักการเมืองของพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายค้านที่เล่นในระบบ
อืม
นะเขาจะไม่มีบอยคอตเลือกตั้งเขาจะไม่มีไปสร้างม็อบเหมือนกปปสหรือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอะไรอย่างนั้นนะจะไม่มีภาพอย่างนั้นนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วมันก็จะเป็นเกมการแข่งขันกันทางการเมืองมันก็จะเป็นการต่อสู้ในรัฐสภา
อืม
มันก็จะเข้าสู่ระบบผมก็เลยมองว่ามันจะทำให้ ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยมันมันมีเสถียรภาพมากขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็น พื้นฐานที่ดีของ การที่เราจะมีเศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพ
อืม
ถ้าเกิดได้นโยบายที่ถูกต้อง และสามารถทำให้เกิดผลได้จริงตามเป้าหมายเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็น่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องชัดเจนครับ
ครับแม้ว่าการในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่มากนักก็ตามใช่ไหมครับ
ก็ก็ไม่ได้คาดหวังปี ช่วงครึ่งแรกของปีหกเจ็ดอยู่แล้ว
อืม
อาจจะต้องอาจจะต้องหลังจากนั้นนะ
ครับครับ
คือคือมันก็อาจจะฟื้นตัวแต่อาจจะไม่ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นต่อเนื่องครับ
แต่เงื่อนไขภายนอกเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจจีนมันก็รวมทั้งสงครามก็ยังมีอยู่เนี่ยนะมันจะยังเป็นเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยแค่ไหนฮะ
อันนั้นมันถูกประเมินไว้แล้วอยู่แล้วฮะ
อืมอืม
มันถูกประเมินไว้อยู่แล้วครับ
อืม ก็ไม่ได้มีอะไรผิดไปจากเดิมไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอามาดูเรื่อง
แล้วบางอย่างก็มันก็บางอย่างก็เป็นปัจจัยบวกต่อส่งออกไทยด้วย
อ่า
สินค้าเกษตรกับข้าวเงี้ยเพราะหลายประเทศเขาก็
อ่า
งดการนำเข้าเอ้ยงดงดการ
ว่าการส่งออก
การส่งออก มันก็ทำให้เป็นโอกาสของส่งออกข้าวไทย
ครับ รัฐบาลควรจะเริ่มต้น กัดกระดุมเศรษฐกิจยังไงก่อนดีฮะอาจารย์
ก็ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหา ภาระหนี้ให้ได้ฮะ เพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ภาระหนี้ครัวเรือน
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้ประชาชน กระจายรายได้ให้ดีขึ้นกระจายความมั่งคั่งให้ดีขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันมันก็คนก็กลับมามีงานทำเกือบหมดละ
อ่า
มันเกิดภาวะการขาดแคลนแรงงานด้วยซ้ำไปในหลาย sector
อืม อืม ก็เรียกว่าปัจจัยเอื้ออำนวยแล้วกันพูดง่ายๆแล้วแต่ว่าทีมเศรษฐกิจนี่ พอจะรับมือไหวไหมฮะดูดูตัวแล้วอาจารย์ภาพภาพรวมเนี่ย
ก็ก็น่าจะพอได้ครับ
อาจารย์
แล้วก็นายกท่านนายกเองเนี่ยนายกเศรษฐาเองก็ active นะฮะ
ครับ
ครับ
เอามาดูเรื่องของแวตกันฮะอาจารย์ที่มีข่าวนะซึ่งแม้ว่าจะปฏิเสธไปแล้วว่ายังไม่ขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ประเด็นนี้คงพูดถึงกันอยู่นะครับว่า ควรจะขึ้นไหมแวตเพื่อจะเอาเงินมาภาษีรายได้เนี่ยมาใช้จ่ายในโครงการต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของสวัสดิการประชาชนนะ
คือจริงๆเรื่องเรื่อง แวต เพิ่ม แวต สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีความพยายามมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะบรรดาข้าราชการในกระทรวงการคลังเนี่ย แต่มันก็ไม่มีตัดสินใจในเชิงนโยบายหรือในทางการเมืองที่จะปรับขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถามว่ามันมีความจำเป็นไหมมันก็มีความจำเป็นระดับหนึ่งเพราะว่า ในแง่ของ ภาษีมูลค่าเพิ่มในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าต่ำเมื่อเทียบกับหลายประเทศ
อืม
แล้วเราก็ลดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มา มานานละแล้วเราก็ไม่เคยปรับขึ้นไปในระดับปกติ ระดับเดิมอีกเลย
ครับ
นะคือคือทุกทุกรัฐบาลก็จะปฏิเสธที่จะขึ้นหมดนะฮะ
อืม
พอจะขึ้นจะขึ้นก็เกิดเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจกลัวว่าเดี๋ยวจะกระทบ ไป มีผลต่อ การเติบโตทางเศรษฐกิจการขยายตัวหรือการบริโภค
ครับ
นะ ก็เลยมีนักวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไปเสนอว่าอ่ะอย่างนั้นก็ บอกว่าขึ้นแต่ว่าขึ้นเพื่อที่จะเอาเก็บเงินไว้ดูแลสวัสดิการผู้สูงอายุ
อืม
มันจะได้มีเหตุผลในการขึ้น
ครับ
นะฮะก็มีมีนักเศรษฐศาสตร์หรือนักวิชาการจำนวนหนึ่งเสนอแบบนั้น แต่ถ้าเสนอแบบนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
มันก็เป็นวิธีการที่จะจะใช้ ลักษณะของการเก็บภาษีเพื่อ นำมาใช้จ่ายเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ ซึ่งเรียกว่า earmark tax
อืม
ซึ่ง earmark tax เนี่ย ในประเทศที่ยึดถือวินัยทางการเงินการคลังเข้มงวดเนี่ย หรือแม้กระทั่งการคลังยุคใหม่เนี่ย เขาจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้วิธีนี้
อืมเพราะอะไรครับ
นะฮะ คือเวลาก็ก็มันก็ทำให้ไม่เกิดวินัยไงฮะ
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าเวลา เวลาเรา ใช้ earmark tax เนี่ยมันหมายความว่าเราเก็บเงิน เพื่อไปใช้ในกิจการใดกิจการหนึ่งหรือวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งบางทีเนี่ย อพอเก็บมาแล้วเนี่ย มันอาจจะมีความจำเป็นด้านอื่นที่สำคัญกว่า
ครับ
แต่มันก็ไม่สามารถเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายได้
อืม
นะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ มันเป็นวิธีการที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยเป็นไปตามหลักการวินัยทางการคลังเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ถ้าจะทำได้เนี่ยทำได้เนี่ยก็คือ
แต่ว่า
คือจะต้องเป็นระบบข้อมูลอาจจะต้องใช้ระบบข้อมูลที่ดีมากๆเนี่ยมาดูแล
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่า ใครเนี่ยในช่วงที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยใช้จ่าย ใช้จ่าย เพื่อการบริโภคอย่างไรไปเนี่ย ก็ให้เก็บสะสมเป็นสวัสดิการให้คนนั้น
อืม
เวลาเขา ชราภาพหรืออายุมาก
อืม
แต่ถ้าเกิดไปเก็บโดยรวมแล้วเอามากองตรงกลางแล้วมาใช้เพื่อสวัสดิการผู้สูงอายุเนี่ย ก็ก็จะ ก็อาจจะผมผมว่ามันมัน อย่างนั้นเนี่ยเก็บมาแล้วก็ เอาเข้างบประมาณดีกว่า แล้วก็มาดูว่ามันมีความจำเป็นที่จะใช้จ่ายอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศ
ครับ
หรือสวัสดิการส่วนไหนที่จะต้องดูแลกัน ก็ค่อยมาจัดสรร ในงบประมาณอันนี้มันจะทำให้มีวินัยทางการคลังมากกว่า
ครับ
ครับ
แต่มันก็มีการมองนะครับว่าอาจารย์การที่จะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น ระบบสวัสดิการมากขึ้นเนี่ย ฐานภาษีมันต้องสูงกว่านี้มันเกี่ยวข้องกันไหมครับว่าควรจะเก็บภาษีให้มันเพิ่มขึ้นในส่วนไหน
ก็ คือ คือประเด็นที่ผมให้ความเห็นไปเนี่ย ต้องแยกให้ชัดนะฮะ
อ่าอ่า
คือการเก็บภาษีเพิ่มเนี่ยต้องเก็บอยู่ละ
อืม
แต่เก็บเพื่อมาใช้วัตถุประสงค์เฉพาะเนี่ยไม่ควร
ไม่ควร อืม
อ่าเพราะมันมันจะผิดวินัยทางการคลังแต่เก็บเพิ่มนี่ต้องเก็บอยู่แล้วแต่เก็บมาแล้วนี่จะสร้างระบบสวัสดิการเอามาใช้สวัสดิการก็ว่าไป
ครับ อืม ครับ
แต่ไม่ใช่มาเฉพาะเจาะจงว่าจะไปใช้ตรงนั้นตรงนี้
อ่า
อันนี้มันจะเสียวินัยทางการคลัง
ครับครับ
นะซึ่งเวลาเนี้ยมันก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานในประเทศไทยเนี่ย ที่ที่ยังอยู่ภายใต้ระบบ Earmark Tax อยู่
อ๋อเหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นสสสไม่ว่าจะเป็นไทย พี บี เอส เนี่ยใช่ฮะ
อ๋อ
Earmark Tax
อ่าภาษีน้ำมัน
คือคือ เอ่อพระกองกองทุนน้ำมันอะไรพวกเนี้ยอ่า
เข้าข่ายไหม
หรือ ภาษีน้ำมันบางส่วนก็อาจจะใช่แต่ว่า
อ่า
แต่ว่าที่ชัดคือสสสไงฮะหรือหรือไทย พี บี เอส เนี่ย
อ่า
แล้วก็จะอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้ใช้จ่ายเงินคุ้มค่าหรือเปล่าถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
ฮะ
เอ๊ะแต่มันก็ work มาตลอดไม่ใช่เหรอฮะระบบนี้สำหรับกรณีนั้นเนี่ย
เพราะว่า ก็บางประเทศเขายกเลิกไปละระบบ
อ๋อเหรอครับ
earmark แบบเนี้ยฮะใช่ครับเขาไม่ใช้เพราะว่ามันจะทำให้เสียวินัยการเงินการคลัง
อืม อืมอืม
แต่ว่าบางประเทศก็ใช้อยู่โดยเฉพาะประเทศในเอเชียเนี่ย
อืม
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็ยังใช้อยู่มันมันขึ้นอยู่กับว่าเราเรา
ครับ
ยึดหลักการแบบไหนอ่ะ
ครับ
คือถ้าถ้าเรายึดหลักการ การบริหารงบประมาณหรือการบริหารการคลังที่ ไม่ต้องการให้เกิดความซ้ำซ้อนหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงการใช้
ครับ
earmark tax ให้มากที่สุด
ครับ
ฮะคือคือเพราะว่าพอใช้ earmark tax ปุ๊บเนี่ย มันเงินเงินที่กองทุนหรือว่าหน่วยงานบางหน่วยได้ไปเนี่ยมันไปซ้ำซ้อนนะกับหน่วยราชการ
อืม
ฮะมันไปซ้ำซ้อนกับภารกิจบางอย่างของหน่วยราชการ
อืม
นะ แต่ว่าถ้าเรามองแบบ ด้วยความเข้าใจเนี่ย มันก็มีเหตุผลอยู่เพราะบางทีเนี่ย การบริหาร ภารกิจบางอย่างเพื่อแก้ปัญหาประชาชนผ่าน หน่วยงานที่ไม่ใช่ราชการเนี่ย บางทีหรือหน่วยงานที่ตั้งขึ้นใหม่เนี่ยบางทีมันอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่า
ครับ
เพราะว่าบางทีงบประมาณมันผ่านระบบราชการแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพก็ได้
ครับ
นะฮะมันมันมันอันนี้มันต้องมองมองตามบริบทของแต่ละประเทศด้วย นะแต่ว่าถ้าตามหลักการเนี่ย earmark tax เนี่ย ไม่ค่อยสอดคล้องกับวินัยทางการคลังเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเราตัด earmark tax ไปก่อนนะฮะมาดูเรื่องของการขึ้นภาษี แวต เนี่ยถึงที่สุดแล้วเราคงต้องขึ้นหรือเปล่าอาจารย์ในอนาคตเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นจำเป็นต้องขึ้น
เออต้องขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าระดับที่เราเก็บนี่มันต่ำเกินไปฮะ
อ่ะไม่เคยเก็บถึง
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายสักทีหนึ่งนะ
อ๋อเคยเก็บฮะเคยเก็บ
เคยเหรอฮะอ๋อ
ตอนสมัยสมัยเอ่อที่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแรกๆอ่ะช่วงแรกๆอ่ะ
อืม อืม
หนังสือแสดงเจตจำนงฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองเนี่ย
อืมอืม
ยังเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
อืมอืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ปรับปรับลงมา เขาไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็เอามาใช้แทนภาษีการค้าไงฮะ
ครับ
เมื่อก่อนประเทศไทยก็ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มก็เอามาใช้
อืม
สมัยรัฐบาล อานันต์น่ะก็เอาเอาระบบภาษีนี่มาใช้ซึ่งซึ่งระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันจะดีกว่าภาษีการค้า
อ่า ครับครับ
จากว่ามันมันจะลดความซ้ำซ้อน
อืม
นะ แล้วก็โปร่งใสกว่า
ครับ
ตรวจสอบได้ง่ายกว่าโปร่งใสกว่าแต่ว่าโดยโดยการเก็บเนี่ยมันเป็น consumption tax
อ่า
เมื่อมันเป็น consumption tax เนี่ย ภาระภาษีนี่มันจะตกกับผู้มีรายได้น้อยมากกว่าผู้มีรายได้สูง
วัดยังไงฮะตรงเนี้ย
นะ ก็ก็วัดจากสัดส่วนของความมั่งคั่งแล้วก็รายได้
อืมอืม
หรือฐานะไงฮะ
อืม
คือคือคนรวยหรือคนจนก็เสียเท่ากันหมด
ครับ
ถูกไหมฉะนั้นภาระมันไม่เท่ากันนะฮะ
แต่คนจนก็ซื้อน้อยก็เลยเสียภาษีน้อย
คือภาระภาระภาระที่จะต้องจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของคนที่มีเงินเป็นแสนล้านเนี่ย
อ่าอ่า
กับภาระที่มันเกิดขึ้นกับคนหาเช้ากินค่ำที่
อืม
ได้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันภาระมันสัดส่วนมันมัน
อืม
มัน หนักกว่ากันเยอะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาษีเงินได้เนี่ย
ครับ
ถ้าเก็บในอัตราก้าวหน้าเนี่ยก็คือคุณมีรายได้สูงคุณก็เสียในอัตราที่สูง
อ่า
อันนี้มันก็มันก็มันเป็นเรื่องหลักการความเป็นธรรมในการเก็บภาษี
ครับ
คือการเก็บภาษีการบริหารภาษีเนี่ยมันมีหลายหลักนะมันต้องดูว่า
อืม
จะให้น้ำหนักไปที่ตรงไหน น้ำหนักเรื่องประสิทธิภาพน้ำหนักเรื่องการส่งเสริมการลงทุนการแข่งขันน้ำหนักเรื่องความเป็นธรรม ทีนี้เวลาคิด ออกแบบเนี่ยมันก็ต้อง มา ดู ว่าควรจะออกแบบแบบไหน นะฮะ
เพราะงั้นเราบอกได้ไหมครับว่าการ เก็บภาษี แวต หรืออาจจะขึ้นภาษี แวต ในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ เพิ่มบทบาทในการสร้างความเป็นธรรม ในสังคมเลยระหว่างคนรวยคนจน
ก็เป็นรายได้เป็นรายได้
เป็นรายได้อย่างเดียว
consumption tax นี่มันเป็นรายได้ของของ
ภาครัฐ
รัฐบาลแล้วก็ข้อดีของ consumption tax ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย มันก็คือมันเก็บได้แน่ๆคือมันหลีกหลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้
ได้ อ่าอ่า
<laughs> คือคือจ่ายเงินปุ๊บก็เก็บเลยถูกไหมฮะ
อ่า
แต่ว่าถ้าภาษีในรูปแบบอื่นๆเนี่ยมันมันบริหารภาษีหรือหลบเลี่ยงภาษีได้
ซิกแซกได้ อืม
คือเก็บเก็บไม่ได้เต็มมัดเต็มหน่วยอะ
ครับ
แล้วมันก็เป็นจริงๆมันก็เป็นรายได้หลักของหลายประเทศนะฮะ
ครับครับ
เป็นรายได้หลักของหลายประเทศภาษีแวตเนี่ย
ครับ
นะ
อ่า ในพูดเรื่องภาษีแล้วมาดูกันหน่อยว่าคือรัฐบาลอาจจะต้องมีการใช้จ่ายนะมากขึ้นนะตามโครงการที่ได้หาเสียงไว้เนี่ย ควรจะอาจจะต้องเก็บภาษีเพิ่มขึ้นถ้าจำเป็นต้องเก็บเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเก็บจากตรงไหนดีฮะอาจารย์
เก็บภาษีจากภาษีทรัพย์สินฮะต้องเก็บจากตรงนั้นเป็นหลักเลย
ยังไงฮะคนรวยเสียภาษีเยอะ
เพราะว่ามัน ไม่ใช่เก็บจากทรัพย์สินฮะ
เอาทรัพย์สินเลยเหรอ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จากฐานรายได้
อ่าอ่า
จากฐานทรัพย์สิน
อ่า
ฐานทรัพย์สินก็คือคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆมีมีความมั่งคั่งเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ เป็น
คืออันนี้มันมันเวลาเก็บเนี่ยมันมันไม่กระทบคนส่วนใหญ่ นะฮะ
ตัวนี้เป็น additional tax ขึ้นมาเหรอฮะอาจารย์
แล้ว ไม่ภาษีทรัพย์สินก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไง
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาษีทรัพย์สินประเภทหนึ่ง
ฮะฮะ
ภาษีมรดกอย่างเงี้ยซึ่งภาษีมรดกหรือภาษี
ฮะ
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันก็ ผ่านมาบังคับใช้แล้ว
ฮะ
แต่ว่าเราก็ไปแก้เนื้อหาจนกระทั่งเก็บไม่ค่อยได้
อืม
ปัญหามันก็คือมันก็มันมีการวิ่งเต้นมีการไปวิ่งเต้นมีล็อบบี้กันอ่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้มันก็เป็นเป็น ปกติที่มันเกิดขึ้นเสมอ เพราะว่าไอ เนื้อหาของ ภาษี เนื้อหาในกฎหมายภาษีมรดกกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่เป็นต้นร่าง ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่เราเห็นอยู่วันนี้นะฮะ
แปลยติอ่ะ
คือมันถูกแก้ใน
อืม
มันถูกแก้ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติอ่ะจนกระทั่งมันมัน
อืม
ดูผิดเพี้ยนไปจาก ไอ้ ไอ้เป้าหมายเดิมค่อนข้างมาก
ครับ
นะ
ควรจะกลับ
ก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยกลายเป็นว่าเก็บไม่ค่อยได้
ควรจะรื้อมาแก้ใหม่ไหมอาจารย์
หรือมาแก้ไงผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าแก้แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ
<laughs> อาจจะเละกว่าเดิม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าอำนาจในการต่อรองในระบบเศรษฐกิจหรือการเมืองของไทยเนี่ยมัน
อืม ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงจริงอะนะฮะ
อืม เอ๊ะอย่างนั้นจะหารายได้เพิ่มเข้ารัฐได้ยังไงดีฮะเนี่ย
ก็
นอกจากภาษีทรัพย์สินที่อาจารย์ว่านะ
ก็ ก็เอาเอาเก็บให้มันจริงจังมันก็ก็ได้แล้วฮะคือคือที่ดินบางบางทีคนมันมีที่ดินเยอะมากเลยแล้วก็เอาไปปลูกกล้วยปลูกอะไรเงี้ย
<chuckles> อืมอืม
เขาบอกว่าเป็นที่ดินที่ดินการเกษตรจะเสียนะครับ
ทำการเกษตรอ่าซึ่งมันไม่ใช่
จะเสียในอัตราเกษตรทั้งที่มันที่ดินมันอยู่ใจกลางเมืองเลยอะนะฮะ
อืมอืม
มันมันก็ มีเราก็ต้องให้มันบังคับใช้กฎหมายให้มันตรงไปตรงมา
ครับครับ
หรือภาษีมรดกอย่างเงี้ยบางคนมี ทรัพย์สินมีมรดกเป็น หมื่นล้านพันล้านแสนล้านอย่างเงี้ยแต่แทบจะไม่เสียภาษีเลยอ่ะ
อืม
แทบจะเก็บไม่ได้เลย
ภาษีจากตลาดหุ้นช่วยได้ไหมครับ
ภาษี Capital Gain Tax ก็เก็บได้ฮะควรจะเก็บด้วยแต่พอพอจะเก็บก็เห็นคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเขาก็ ออกมาไม่เห็นด้วยแล้วเขาก็เสียงดังด้วยถูกไหมฮะ
ฮะ อืม
ก็เลยเก็บไม่ได้สักที นะ ประเทศอื่นเขาก็เก็บกันทั้งนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะ
อ่า
แต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกประเทศเก็บ
Capital Gain นะฮะ
อ่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกประเทศเก็บนะ
ไม่ใช่ อ่า
บางประเทศที่เขาต้องการส่งเสริมตลาดทุนมากๆเขาก็ไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่
อ่า
แล้วแต่ว่าเราจะบริหารประเทศแบบไหน
โดยสรุปแล้วอาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะมีปัญหาในการหาเงินมาใช้ไหมฮะในโครงการต่างๆมากมาย
ในระยะปานกลางระยะยาวน่าจะมี
อืม
เพราะว่าหนี้สาธารณะมันก็จะ
ถูก
บวมขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะยกยกเว้นว่า จี ดี พี มันขยายตัวมากๆก็
อืม
จะแก้ปัญหาไปได้นะ
ครับ
แต่ถ้า จี ดี พี ไม่ขยายตัวตามเป้าเนี่ยมันจะมีข้อจำกัด เพราะว่ามันจะหนี้หนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มันล่าล่าสุดเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ
โอเคครับ ครับเอาละครับ
จี ดี พี มันก็ หกสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ๋อขยายเพดานไปแล้วเป็นเจ็ดสิบนะ
ใช่ครับ
นะครับหมดเวลาพอดีฮะอาจารย์เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาต่อกันวันนี้ขอบคุณดรสอนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการ The Leader Insight ในวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาครับวันนี้ผมจิระลาไปก่อนสวัสดีนะครับ